นิยมเสื้อมือสองสวัสดีค่ะ วันนี้เราก่อนจะไปสอบอีกแล้ว
2 อาทิตย์ที่แล้ว
เนี่ยเราต้องไปส่งของทั้งหมดวันนี้หาไปส่งของก่อน วันนี้เราก็จะไปตะลุยเปิดกระสอบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณคิดว่าจะได้อะไรไปบ้างครับ
อนิเมะครับผมก็ตามหาอนิเมะ อนิเมะครับผมก็ตามหาอนิเมะ
รอบที่แล้วได้ไปแล้วนี่ยังไม่พอ
ไม่สุดครับผมว่ารอบนี้มันต้องมีของ
อ๋อแล้ว
ยังไม่หมดล็อตไง
Okay.
ก็ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
ดูแลตัวเองให้ดีนะ ก็ขอให้ลั่นๆนะบอกกับตัวเราเอง
บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านแม้ความจริงทรมาน
บอกกับตัวเราเองอย่างเดียวว่าเราเปิดกระสอบนะสายเปิดอ่ะ เราก็อยากได้ตัวแพงๆมาขายเนาะถ้าเราเปิดได้ขายไม่ออกเราก็ใส่ไว้เอง
คุณมีอะไรจะพูดต่อ
ไม่มีเลยครับ
เราไปเจอกันที่ร้านเลย ในที่สุดเราก็ถึงแล้วคือเย็นแล้วนะคะไปในร้านกันเถอะเพราะว่า เดี๋ยวแม่ค้าจะหลับก่อนนี่ก็เป็นภาคต่อนะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเลือก oversize นะถึงหน้าเราจะดูง่วงๆหน่อยเดี๋ยวจะปีนขึ้นไป ข้างบนไหม
ที่ไปรู้จัก
<laughs> น้าบอกให้ขึ้นไปดูเราก็ต้องขึ้น เอ้ยเห็นอะไร ยังไม่เห็น <laughs> เนี่ยทุกคนนะจะบอกเลยว่ามันไม่ได้เห็นง่ายๆนะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมาดูใกล้ๆแบบมันไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะมันแล้วแต่ดวงจริงจะเปิดได้น้อยได้มากแล้วแต่ดวง วันนี้ก็นอนแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย
ใครที่จะตามคลิปเรามาแล้วก็มาเปิดนะก็ลองมาเลือกดูเนี่ยกองอย่างเงี้ยลองดูแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะ เห็นนะเล่าให้ฟังว่ามีคนตามมาซื้อเยอะใช่ไหม
เออแต่ดีใจ
ก็ขอบคุณมากที่แบบว่าติดตามชมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเลือกก่อน <laughs> นี่นะถ้าใครสนใจแบบอยากมาเปิดตามนะจัดได้นี่ป้ายนี้เลย oversize นะอันนี้วันนี้ยังไม่รู้จะออกอะไรเปล่าแต่วันนั้นออกลั่น ก็คือเป็นป้ายนี้เนี่ยเป็นป้ายยีราฟอันนี้เลยแต่ว่าวันนี้ก็ว่าจะลองเปิดซะหน่อยแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาลูกไหนเนาะปึ้ม สู้สู้นะสู้สู้ เฮ้ยเตงซน นี่ครับลูกที่เราจะเอา ดูดิ
โอ้โห
ไหวเปล่า ดี
เปิดตรงนี้ได้ป่าวะ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับ
มันเลย
อันนี้มันกระสอบมัน40 กิโลเหรอที่น้าบอกมันก็จะแบบว่าแบนๆหน่อย อุ้ยโหยดูดิลายอะไรอะ ลายไฟเลย
ระเบิด อะไรบ้าง
เล่นด้วยโอ้โห ตรงสายเลย นี่ดูผ้าใหม่นะ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะ
แล้วเนี่ยเรียกน้องอะไรบ๊ายบาย
มาดูหน้าคนมีความสุข
นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ข้าวไม่ได้กินเขาก็ไม่หวั่นหรอกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับทุกคนก็อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับกินข้าวกินปลาบ้างนะดูดิอะไรอ่ะ อุ้ยโหอะไรเยอะอะไร
โอ้ยไรมันไรมัน
อะไรมาอะไรป่า
มาซิโอ
โอ้โหใหญ่สนใจสนุปปี้
5XL
5XL นะจ๊ะที่2แล้วเนาะเดี๋ยวไปรัวๆกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะอ้าวเมื่อกี้ได้แล้วครับ เมื่อกี้โอ้โห
AC ครับ หลังจากที่เราได้ฟอนต์มาหลายวันแล้ว
ได้ฟอนต์นี่คนถามหาเยอะมากจริง
เฮ้ยหลายรอบแล้ว
เห็นป้ายวะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอะไรอ่ะเอ้ยป้าย
จะแย่งไว้
เอาแล้วดูดิใต้หมอน
ได้หมอนได้หมอนเนี่ย
ดูลายดิ โอ้โหแมส
ก็สวัสดีนะครับตอนนี้ก็เปิดไปแล้ว2ลูกนะโอไซเป็นเบอร์1เบอร์2จำไม่ผิดนะก็ผมไม่ได้เปิดแบบวินเทจอะไรเนาะมันก็มีงานขายนะฮะเป็นหัวผ้าบ้างน้ำสองอะไรอย่างนี้นี่แม่ค้าก็กำลังถ่ายรูปเพื่อแบบเป็นพรีวิวใครชื่นชอบก็มาติดตามได้นะฮะเสื้อมือสองนะขายทุกแนวนะครับผมนี่คือลูกเดียวนะนี่คือหัวนะ ก็พวกน้ำสองนี่ลายสกรีนรูปภาพอะไรอย่างนี้สภาพใหม่ส่วนใหญ่จะเป็น oversize มันสภาพใหม่อยู่แล้วนะฮะ
คือรู้เลย
ตั้งแต่รอบที่แล้ว
ตั้งแต่รอบที่แล้วคือตั้งใจจะเปิดรูปนี้ที่จำได้ว่ามันจะมีสักตัวหนึ่งแรกๆมันเป็นรูปจุดๆๆเหมือนโบมินนี่เมาส์มินนี่อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาลองเปิดดูว่าจะได้อะไรแต่เมื่อกี้พี่น็อตแอบดึงแล้ว มาแล้วหนึ่งอันนี้คือตัวแรกนี่เป็นไงล่ะ
ไหนทำหน้าดีใจดิ ตอนนี้เราพบ ศพหมูนอนอืดอยู่นะฮะอุ้ย นอนอืด หมูตาย
เนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าเราทุ่มเทเพราะว่าเราไปอะไรนะแพ็คของตั้งแต่5 ทุ่มป่ะไลฟ์สด ทุ่มหนึ่งถึงประมาณกี่ทุ่มวะ4 ทุ่ม แล้วก็5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนวะเที่ยงคืนแพ็คของ
นั่งแพ็คของถึงตี 5
ยันตี 5 แล้วก็นอนตื่น9 โมงแล้วก็ตื่นมาตลอดจนส่งของแล้วก็เนี่ยมาเปิดสองนะ ยังไม่จบนะเหลืออีก
ไม่รู้แล้วแต่งบ
อันนี้มันจะเปิดหมดเนี่ย
โอ้โหรวยตายเลย พอแล้วไปบ๊ายบายก่อน
เต้นดิ เต้นดิ ให้ของกันหน้านิ่งเลย โอ้โห ชมตัวเองอ่ะ สุดจริงมาแล้วครับวัยรุ่น เดี๋ยวโบร เอาอีกแล้วเหรอ
มีเบจิต้า
เร็วๆโอ้โห ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จได้อะไรอ่ะ โอ้โห
ดูดิ
อันนี้เปิดป้ายอะไรครับเนี่ย
เบอร์2
โห เต็มสูบทุกคน ใครอยากจัดก็มาจัดเด้อ ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อค้าจะเปิดหมด ออกมา2ลูกแล้วเนาะ อันนี้เปิด2ลูกเนาะ
ใช่
เองตัวนี้ต้องมีของแล้วล่ะ เอาป้ายมาโชว์
สตูซีงานเก่า
ตัวซีโหสกินใหม่นะ เปิดที่อะไรพี่
1,000 บาท
โอ้โห เปิดงี้ก็ขายเลย อย่าเปิดเลย
ไม่เอาก็ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ต้องเอา
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้
สวัสดีครับผม เป็นไงบ้าง ยังไหวนะ ไปเล่น
ชอบเนี่ยอันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนแบบคัดแยกสมองคือลอยแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ใครที่สนใจมาเปิดกระสอบร้านโอนะมาเหอะนะลูกที่เราเปิดไว้เนี่ยมันเป็นป้ายเลยนะ
ยีราฟเบอร์2
แต่ว่าบอกก่อนนะ การเปิดกระสอบมันไม่ออกทุกลูกอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะ ไปแล้ว เดี๋ยวขอขับ ให้พ่อค้าเขาขับรถอย่างตั้งใจก่อนเนาะ เจอกันที่บ้าน ก็นี่ครับถึงบ้านแล้วกลับมากินข้าวต้มโต้รุ่งวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
20
ไม่20 21นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ลงบ่อยๆช่วงนี้ลงบ่อยนิดนึงนะ เห็นคนเข้าไปดูแล้วก็มีแรงลงเนาะ